นี่คือสวนผักเรา นี่คือสวนผักของเรา นี่สวนผักพวกเรานะครับ สวนผักเรา นี่ มีทั้ง ต้นพริก ตรงนี้ก็ต้นพริกที่ต้นผักชีลาว แล้วตรงนี้คือต้นหอมกับต้นขิงไอ้นี่คือใบแมงลักแล้วก็มีผักชีลาวเกิดด้วย แล้วก็มีใบกะเพราส้มจี๊ด แล้วก็มีมะม่วง แล้วก็ มีเออต้นมิ้น แล้วก็ มีกระบองเพชร ว่านหางจระเข้ตรงนั้นแล้วก็กระบองเพชรอีกแบบหนึ่ง และซึ่งผมเมื่อก่อน ผมเตะมันไปโดนแบบ อันอัน ตรงนั้นที่ มัน โดนโดนปั๊บ คือ ยางไหลเลยครับ และสำหรับเพียงเท่านี้ก็จบไปแล้วครับบ๊ายบาย